เอ๊ะ มาดู ห้า checklist ว่ามีแนวโน้มจะตั้งครรภ์หรือเปล่า ซึ่งบางคนอาจจะมีอาการตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกค่ะ หนึ่ง ประจำเดือนขาด หากใครที่ประจำเดือนไม่มาเกิน สิบ วัน ให้สงสัยว่าคุณกำลังตั้งครรภ์ค่ะ สอง มีตกขาวมามากกว่าปกติ เพราะว่าหากคุณตั้งครรภ์จะมีฮอร์โมนที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ สาม มีเลือดซึมออกทางช่องคลอด เมื่อมีการปฏิสนธิแล้ว ตัวอ่อนจะเข้าไปฝังทำให้เรามีเลือดไหลออกมาได้ค่ะ หรือที่เรียกว่าเลือดล้างหน้าเด็กนั่นเอง สี่ เต้านมมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการขยายขนาดขึ้น และลานนมมีสีเข้มขึ้นค่ะ เนื่องจากมีฮอร์โมนจากรกและรังไข่ผลิตออกมามากขึ้นค่ะ และข้อ ห้า ปวดหัวหรือเวียนศีรษะค่ะ เพราะเมื่อมีการตั้งครรภ์ฮอร์โมนมีการปรับตัวทำให้ของเหลวในร่างกายเนี่ยเกิดการไม่สมดุลนะคะ จึงทำให้เกิดการวิงเวียนศีรษะได้ค่ะ คุณแม่บางท่านอาจมีอาการท้องอืด ท้องผูก มีอาการปวดหลัง และมีอาการปัสสาวะบ่อยยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้แนะนำให้ลองตรวจครรภ์ดูนะคะ จะได้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีปลอดภัยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ